เจ้า Nightmare Marionette นะ เจ้า Nightmare Bonnie ผมเอาไปแลกกับ Abyss Foxy มาละ เพราะว่าราคามันตกร้ายแรงมาก แล้วตอนนี้คืนที่ห้าก็โผล่มาแล้วนะ แล้วมันก็ยากมากเลยเพราะว่ามันมีด่าน Hell Mode ก็คือด่านนรกนะฮะ แล้วผมแหลกมากเลย ถ้าเล่นด่าน hard ขึ้นไปนะฮะ มันก็จะมีให้เลือกด่านแล้วนะ เลือกว่าจะเอาโหมดแบบไหน จะเอาแบบไหน ซึ่งมันยากมากๆเลยท่านผู้ชม และสกอต สกอต ก็จะ สกอต ผมรอ รอมานานแล้ว เพราะว่ามันจะอีโวได้ และตอนนี้มันก็อีโวได้แล้วนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย ซึ่งผมก็อยากอีโวแหละฮะ แต่ผมมีของไม่ครบอะไฟฉายหายากมากเลย ผมจะเอาไปรีวิวในคืนที่ห้าแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเป็นคืนใหม่พอดีเลย และแคนที่ผมฟาร์มมา มันรีหมดเลย ผมรอมานานมากแล้ว ไออัปเดตเนี้ย ตอนแรก ตอนแรกเขาจะอัปเดตตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วมั้งนะท่านผู้ชม แต่แล้วเขาก็เลื่อนอะเข้าไปเรียนกันดีกว่าปะผมเล่นผ่านหมดแล้วนะฮะ ทุกคืนนะไอ้คืนสุดท้ายนี่ยากมากเลย ผมเล่นเป็น คืนสามแล้วกัน เอา easy เลยนะเผื่อไม่ไหว แต่คืนสุดท้ายนะฮะ ก็คือมันจะให้เงินมาเริ่มเกมสองหมื่นเจ็ดเลยอะอืมอืมเกมอะไรเนี่ย โอ้ยเกมอ้าวเกมพอสท่านผู้ชมเกมบั๊กผมตกแมปอะโอ้โห มันก็หลุดเข้าเข้าป้อมอีก ผมผมรอแล้ว ผมรอแล้ว โอเคนะ มันตีเป็น เอ แอล อี นะฮะ และเริ่มมา damage สองพันสองร้อยห้าสิบอืม อัพ อัพขั้นแรกสามหมื่นนะฮะ จากสองพันสองร้อยห้าสิบ damage ก็จะเป็นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้ว cooldown ก็เท่าเดิมเลยนะ วง วงก็ตัว ตัวนี้อัพแพง อัพแพงมากเลยนะ Damage จาก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไป สามพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะ แต่พี่ผมมาเปิดได้ buff Shadow แล้ววงจาก สี่สิบสามจุดแปด ไป ห้าสิบ cooldown เท่าเดิมเลยนะ อัพ สี่หมื่น จาก สามพัน จาก damage สามพันสองร้อยห้าสิบ ไป สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ วงจาก ห้าสิบ ไป ห้าสิบหกจุดสาม cooldown เท่าเดิมเลยนะ แล้วเขาก็จะอัพตันอยู่แค่นี้ล่ะ ตัวนี้วางได้สองตัวนะ ที่จริงผมอยากให้มันวางได้สามตัวนะ เพราะว่ามัน โอ พี มากเลย โอเคผมวางอีกตัวนึงละ ตอนนี้ในแมวนี่คือราคาตกแบบไม่ไหวเลยฮะ ตกแบบยับยับเลยอะ แต่ประมาณ สองร้อยสามร้อย จาก เจ็ดพัน นะฮะ ไม่เลยท่านผู้ชมมันเหลืออยู่ เก้าร้อย โอเคผมจะขายทุกตัวละ ให้เจ้าตัวนี้สู้ไป ทุกคนคิดว่ามันจะไหวหรือเปล่า ของผมเป็นบ๊อบพิทเลตนะฮะ ผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อเช้า โอเคเจ้าตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ก็สู้ไหวแล้วกูอุ้ยท่านผู้ชมผมได้กล่องรีเจนมาด้วย แล้วอุ้ยได้หกวิญญาณเลย หกโซนั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้ผมภูมิใจกับมันมากเลย มันทั้งโหดแล้วก็ทั้งหายากนะ เพราะว่าตอนนี้มันหาไม่ได้แล้ว ยกเว้นจากการซื้อแล้วก็การเทรดนะ โอเคเดี๋ยวผมไปสุ่มกันดีกว่าทุกคนจะเห็นได้ว่าผมแหลกมากเลยโอเคนะท่านผู้ชม ผมเกลือมาก ผมก็สุ่มได้ฟันทำฟ็อกซี่มาแล้วนะตัวหนึ่ง ไม่เลยประมาณสามตัวนะ อีกตัวหนึ่งผมเอาไปขายอยู่ ท่านก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ละแล้วนั่นอะไรอะจากได้มาริองเน็ต แล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้ละ บาย ฝากกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะ